ท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ฟิลธีรพัฒน์นะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Steam นะครับบน มือถือนะครับ Android นะครับบางคนอาจจะงงนะฮะหรืออาจจะไม่แน่ใจนะครับว่าเฮ้ย Steam ในเนี่ยมันเป็น ของแท้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแบบว่าของปลอม นะครับ ก็คือนี่ฮะถ้าเรามาเนี่ย ตรงเนี้ยนะฮะ Steam เนี่ยนะครับ Wow Corporation เนี่ยนะครับก็กดเข้ามานะครับ อันนี้นี่คือแบบ ของจริงนะไม่ใช่ว่า เนียนนะครับ ของจริงครับผมกดติดตั้งได้นะฮะ แล้วก็ยอมรับนะครับ ก็คือข้อดีของ แอปเนี่ยนะฮะก็คือทำให้เรานะครับได้ แบบว่ายังไง เราได้เช็คราคานะครับหรือว่าจะดูนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่นเกมอะไรอยู่นะฮะสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวคุยนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม โอเค ก็รอมาสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค นี่นะครับมันก็จะมีขึ้นมานะฮะ ก็ใส่ให้ถูกนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะใช้ได้จริงๆนะครับไม่ได้ โกหกอะไรนะแต่พอดีคือถ้าผมใส่เนี่ยผมพิมพ์อย่างเงี้ย คุณก็จะเห็นใช่ไหมว่าผมพิมพ์อะไร นะครับผมใช้มือถืออัดลงเลยนะฮะ ผมก็เลยทำไม่ได้นะครับ นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมแบ่ง part ไว้ไหมแบ่ง part เดี๋ยวคนก็ งงนะฮะโอเคฮะไม่เป็นไรครับผมก็ประมาณแนวนี้แล้วกันนะฮะทีนี้คุณก็ใส่ของคุณเข้าไปนะฮะ จึ๊บ สมมุตินะฮะ จึ๊บถ้าของปลอมเนี่ยนะฮะมันก็จะ ทำเนียนเป็นเข้านะครับไปเช็คราคาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะฮะแนวนี้นะครับ โอเคถือว่า นะครับ ก็นะครับผม ก็ขอจบประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรจะฝากมากนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ